ครับจุงกะจุงกะ
จบบอเทส จุงกะชาแนล
ผมเอามือหนึ่งมือหนึ่งไทยพอดีมือหนึ่ง
ครับไม่เป็นไรครับ
ครับโอ้นี่
ครับผมก็ถ่ายเหมือนกัน
สวัสดีนะครับ จุงกะแม่เอาบองโปโอนแซมไซกุนากุเนีย
บาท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 โอ้ขอบคุณจรัน
ครับ
ขอบคุณขอบคุณมากๆเลย
โอ้ จนับจนับเจริญเจริญ
ผมมา ผมมาตั้งแต่อ่าที่จะไปนู่นแล้วช่องสามแล้ว
บ่
อ่ะ ไปคอยที่สนามบิน
ป้าใส่เสื้อสาวหน่อยเวียนแพงเลยครับวันนี้ผมจะเอาขึ้นไปในบนนี้
ครับ ครับครับครับองค์หญิงฝากด้วย
นี
ครบ่ ทั้งบอสทั้งอะไรด้วย
ได้ครับ
มีนี่ครับข้าวข้าว ข้าวเหนียวแบบ
ผมจะเอาขึ้นเครื่องได้ยังไงบนนี้เอารถมาดิบนนี้
ขึ้นขึ้นได้
ลุง
ขึ้นได้
นี่
จะบอกขึ้นเครื่องได้
ฮะ
ครับผม โอ้ขอบคุณมากๆครับผม
ป้าลุงบุกมาถึง
ครับ ผมมาสามเที่ยวเลย <laughs> ไม่เจอสักที
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากด้วยลุงอยู่ดีมีแห้ง
ครับผมโอ้
ฝากแฟนๆไปกดติดตามด้วยจุงกะ
จบบอเท่จบบอเท่ที่สระบุรีผมก็เป็นไอดอลผมก็เป็นถือป้ายอยู่
บอ เพลงใหม่เพลงใหม่ได้ฟังยังยืนหนึ่งมันเขายืนเมาไม่ได้
ก็เนี่ยกำลังจากนั้นกำลังจากนั้นนะ
โอ้เพลงอุ้งยิงวันที่สิบแปดวันนี้ปล่อยเพลงแซม
ครับผมครับผม ครับผมครับผมครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้จุงกะจุงกะ ขอบคุณมากครับพี่ โอ้ มาเจอ บอสใหญ่เลย ขอบคุณขอบคุณดีใจดีใจ ไปเลยพี่ขอบคุณมาก เดี๋ยววันหน้าก็มีขอขอบคุณครับพี่ โอ้ขอบคุณขอบคุณ ครับวันนี้ผมก็ได้เจอด้วย ผมก็ได้เจอแล้วครับด้วยความดีใจ ที่ ไม่ได้เจอน้องแต่ว่า ผมได้เจอ บอสใหญ่บอสโจ ผมก็ขอขอบขอบคุณ อย่างสุดซึ้ง นะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับคลิปนี้ก็ เป็นประมาณนี้ครับผม ดีใจยังไม่ ดีใจอย่างสุดๆเลยครับ ดีใจอย่าง โอ้โห สุดยอดของชีวิตได้เจอตัวจริง จริงๆแล้วผมเจอตัวจริงตั้งหลายครั้งแล้วครับแต่ว่าวันนี้ก็ผมก็ได้มาถึงบุกถึง เวิร์คพอยต์ เจ้าไอดอล หมอลำไอดอลนะครับผม ผมก็ดีใจอย่างมากเลย ดีใจอย่างมากเลยดีใจอย่างสูง เจอแล้วเจอแล้วเมื่อกี้ขึ้น ไอ้รถตู้รถตู้ไอ้เที่ยวแรกอ่ะ อืมไอ้เจ็ดโมงกว่าเกือบแปดโมงนั่นแหละ
เนี่ย
เออ
โอ้เพิ่นขึ้นไปแล้ว
เออถึงแต่งตัวแล้ว
ผู้ใดมารับอะแทน
ก็บทโจเลยสุดยอดเลย
ไทยไปไทยถ่ายรูปไปว่า
ถ่ายไว้แล้วแต่ว่า แต่แต่ผมไม่ถ่ายผมถ่ายเป็นวิดีโอ
เดี๋ยว
โอเคขอบคุณมากเลยขอบคุณยามมากเลยชื่ออะไรไม่รู้เนี่ย
ประพาสครับประพาส
ประพาสนะเนาะโอ้ได้โอกาสได้